กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันสนั่นโซเชียล เมื่อหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์หรือเรียกสั้นๆว่าหมอพรทิพย์สมาชิกวุฒิสภา สว ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศไอซ์แลนด์ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่ตนเองนอนทับมอดในทุ่งหินลาวาไอซ์แลนด์ The Lava Field of Iceland ซึ่งสถานที่นี้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ของประเทศไอร์แลนด์ จึงเกิดเป็นดราม่าที่หลายคนต่างพูดถึงกันแบบข้ามวันข้ามคืน ตอบชัดจากปากเบลล่าราณีซุ่มคบเจ้าของโรงแรมใช่หรือมั่ว เบลล่าราณีประกาศชัด สถานะหัวใจล่าสุดหลังวางตัวเป็นโสดมานาน อุ๊ย เบลล่าราณีเล่นเอฟเฟกต์นี้บอกเลยคำตอบพีคสุดๆ หมอพรทิพย์โพสต์ภาพนอนทับมอดในทุ่งหินลาวา โดยภาพดราม่าดังกล่าวหมอพรทิพย์ได้ออกมาโพสต์ในพื้นที่อินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งภาพนั้นหมอพรทิพย์ได้นอนทับบนพืชมอสและโพสต์ท่ายกขาขึ้นพร้อมระบุแคปชั่นว่า สิ่งมหัศจรรย์สวยงามทางธรรมชาติของไอซ์แลนด์คือลาวามอสบางคนเรียก lava field ที่วันนี้แดดดีเลยได้ถ่ายรูปด้วยมองเหมือนพรมกำมะหยี่นุ่ม เป็นก้อนๆตามลักษณะของลาวาจากภูเขาไฟ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวกับหมอพรทิพย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวไอซ์แลนด์ จากนั้นจึงเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก เนื่องจากในพื้นที่ทุ่งลาวาเอลทรอนนี่เป็นทุ่งลาวาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีชาวโซเชียลได้ออกมาโพสต์ภาพป้ายข้อความ ห้ามเหยียบมอด โดยข้อความบนป้ายเตือนนมนั้นมีข้อมูลบอกความเป็นมาของมอด ซึ่งเป็นพืชอนุรักษ์ และข้อความห้ามเหยียบมอดได้แก่ข้อความที่ว่า Do not step on moss เบลล่าโดนขุดภาพเหยียบมอดล่าสุดทางด้านเพจดังดิฉันเองนะคะ ที่เป็นคนอยากทราบได้ออกมาโพสต์ภาพของชาวเน็ตท่านหนึ่ง ที่โพสต์ภาพของนางเอกดังเบลล่าราณีและพรีมรมิดาที่เคยไปท่องเที่ยวประเทศไอซ์แลนด์ และได้ถ่ายภาพยืนเหยียบมอดในทุ่งลาวาเอลทรอนนี่พร้อมระบุแคปชั่น เมื่อครั้งที่เบลล่าพรีมเที่ยวไอซ์แลนด์รูปสวยมาอยากตามรอยเลยอะกัน จากนั้นก็มีชาวเน็ตมากมายได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพดังกล่าวทั้งนี้แฟนคลับเองก็ออกมาโต้กลับว่าเบลล่าได้ไปเที่ยวเมื่อ สองพันสิบหก แต่ทางประเทศไอร์แลนด์เพิ่งติดป้ายประกาศเมื่อปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมา